ก็อยากจะให้ทุกคนใจเขาใจเราเรียกว่าการคอมเมนต์ก็คือมีคนอ่านนะ เราอาจจะกระทบจิตใจกันได้ คิดให้ดีก่อนคอมเมนต์มันคือการส่งสารถึงคนคนหนึ่งจริงๆมีความก้าวหน้ามากขึ้นมีความสบายใจให้คนที่อาจจะเป็นคนถูกคอมเมนต์ซ้ายมีอะไรที่สามารถตอบโต้กลับไปบ้างค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าหนูก็มีทีมที่คอยแบบระบายใส่กันบ้างว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบอยากให้เราพัฒนา มีวิธีที่หลากหลายกว่านี้ควรจะเก็บมาใช้ปรับปรุง แค่บ่นหรือว่าแค่อยากจะแบบทำร้ายการทางคำพูดข้ามมันไปดีกว่า แล้วค่ะก็อยากจะให้ทุกคน ใจเขาใจเราเรียกว่าการคอมเมนต์ก็คือมีคนอ่านนะ ถ้าแบบเขาอ่านก็จะเป็นอะไรที่เราอาจจะกระทบจิตใจกันได้ ก็อยากให้ทุกคนคิดให้ดีก่อนคอมเมนต์มันคือการส่งสารถึงคนคนหนึ่งจริง ๆ แล้วก็ดีใจที่อย่างน้อยตอนนี้ก็มี ความก้าวหน้ามากขึ้น แล้วก็มีความสบายใจให้คนที่อาจจะเป็นคนถูกคอมเมนต์ใส่เนี่ยได้มีอะไรที่สามารถตอบโต้กลับไปบ้างค่ะ
ค่ะ เอาจริงๆหลายคนบอกว่าถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นการไปคุกคามแบบซึ่งหน้าโดยตรงแต่ว่ามันก็คือคำพูดที่แบบไม่ควรใช้ทางโลกโซเชียล
ใช่ ก็จริงๆเป็นอย่างนั้น แล้วก็ถ้าง่ายสุดก็คือลองนึกว่าคุณกล้าพูดขนาดนี้ต่อหน้าหรือเปล่า ถ้าคุณไม่กล้าก็อย่าทำเลย
เหมือนเป็นบอกให้นักแสดงด้วยอีกหนึ่งประมาณนี้
จริง เป็นก็ถือว่าเป็นแบบนั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะ อย่าเลยนะ อะไรที่ล้ำเส้นเราก็มีสิ่งที่เราจะสามารถแบบพูดถึงคุณหรือว่าเข้าหาคุณหรือว่า แบบตักเตือนกันได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เธอยังเจออะไรอย่างนี้อยู่ไหมครับหรือแบบมีเข้าไปดูไหมพวกไดเรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเรียกว่ายุ่งกับการเรียนหรืออาจจะไม่ได้แบบโฟกัสกับมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ตอนที่เราเป็นไอดอลทางบริษัททางค่ายเป็นคนจัดการตอนเนี้ยเราไม่ได้เป็นไอดอลแล้วเรามาเป็นแบบนักแสดงเต็มตัวอย่างเงี้ยอยู่ในวงการเต็มตัวอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการจัดการในแบบพวกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดจาไม่ดีกับเราอย่างไงอะไรเงี้ย
จริงๆก็ต้องบอกว่าหนูก็มีทีมที่คอยแบบระบายใส่กันบ้างว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบอยากให้เราพัฒนาอยากให้เราเห็นว่าแบบมันมีทางอื่นนะ มันมีช่องทางอีกมีวิธีที่หลากหลายกว่านี้นะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ควรจะเก็บมาใช้ปรับปรุง แต่ถ้าอะไรที่มันแบบแค่บ่นหรือว่าแค่อยากจะแบบทำร้ายการทางคำพูดอะไรเงี้ยเราก็ข้ามมันไปดีกว่า
แต่ถ้าเกิดถ้อยคำไม่สุภาพแล้วมันลามปามไปถึงแบบ ทางครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดจะฟ้องเหมือนคนอื่นไหมครับแบบดำเนินการแบบคนอื่น
อันนั้นก็ไม่น่ารักอยู่แล้วค่ะ ก็ มีค่ะ มีความคิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดคุยกันได้ก็คงจะดีกว่า และอย่าทำจะดีกว่าค่ะ
แล้วแรกมีใครมาพูดจาไม่ดีใส่เราอย่างเงี้ยมีมาขอโทษหรืออะไรเล็กมาส่วนตัวไหมเหมือนว่าเขาแบบสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยมีเหมือนกันนะคะ มาบอกในงานจับมือด้วยซ้ำค่ะในบางครั้งว่าเอ้ยพี่เคยมองเราผิดไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณที่วันหนึ่งเขาก็รู้สึกดีกับเรากลับมา
เออ
หรือว่าเขามองเห็นอะไรบางอย่าง เราก็คงพิสูจน์อะไรบางอย่างกลับไปให้เขาจนเห็นได้จริง ๆ ก็ดีใจที่มีคนแบบนั้นอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องดีที่เอาอย่างนี้
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่แบบบ้านเรามีกฎหมายแบบนี้
เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไง